เอาละครับ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะฮะแล้วตอนนี้นะครับมาสนุกกันต่อกับช่วงมอสนุกซ่าก
ล้าลองไหมกับมิรินดา วันนี้นะฮะมีเกมสนุกๆมาฝากเกมนี้มีชื่อเกมว่า Orange Banana Fashion Extreme Fashion Extreme เกมก็บอกแล้วว่าแฟชั่นนะฮะ
ครับแล้วมันแฟชั่นยังไงครับ
กติกานะฮะเราจะให้น้องสองคนมาเดินแฟชั่นกันฮะแต่เดินแฟชั่นนี้ไม่ธรรมดานะฮะเราจะให้น้องเขาแต่งตัวธีมเป็นธีมกล้วยกับส้มครับ
ต้องมีอะไรเกี่ยวกับกล้วยกับส้มอยู่ในตัว
ถูกต้องแล้วก็เดินแฟชั่นกัน
เป็นการ mix and match
ถูกต้องใคร mix กันได้ซ่าดูเปรี้ยวซ่ามากที่สุดนะฮะเราจะตัดสินจากคนดูข้างล่างนี้เลยนะฮะ
นะครับ
ชอบใครก็ปรบมือกรี๊ดให้คนนั้นโอเคนะครับพร้อมแล้วงั้นไปชมพบกับ Orange Banana Fashion Extreme
You better get yours, 'cause I'm getting mine. To anyone, you better ring the alarm. We 21. Coming, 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 작은 세상으로 지겹기만 한 고민은 이제 등을 지고 라라라라 다시 걷는 나의 콧노래로 하하하하 다시 널 비웃지 못하도록 춤을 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 춰 영원하게 down 보다 큰 꿈을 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 꿔 세상은 내 맘대로 다 할 수 있기에 큰 자유를 위해 tonight tonight 내 눈빛이 빛나는 별로 내 심장 속을 태우는 저 불빛도 영원하진 않겠지 거리를 건너지. 미미미미미미 미치고 싶어 더 빨리 뛰뛰뛰뛰뛰뛰뛰고 싶어.
ว้าว
สุดยอด
ทำไมกล้วยส้มนี่ชอบเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ เดินขึ้นหน้าเลยครับมาเลยฮะ
เชิญข้างหน้าเลยครับ
โอ้ สวยๆอย่างนี้นะฮะน่ารักอย่างนี้นะฮะต้องสัมภาษณ์นิดนึงนะฮะ
ครับ
ทีละคนเลยเอาชื่ออะไรครับ
แล้วชื่อจริงชื่อโมโม
ชื่อโมโมเอะ
โมโม
โมโมเอะเกรดอะไรครับเกรดอะไรครับ
2ค่ะ
เกรด12
มีแฟนคลับมาด้วย
ไอ้ยาแฟนคลับอยู่ข้างบนทำไมไม่มาลงมาดูข้างล่างนะครับ
เสียงหน่อยเพื่อนเหรอ
โอ้ อีกคนนึงอีกคนนึงครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ค่ะ
ชื่อแบงค์ครับ
แบงค์
คนชื่อแบงค์หน้าตาดีเนี่ยครับปกตินะครับ แล้วก็มีแฟนคลับมาเหมือนกันแต่ขอเสียงหน่อยครับ
12นะฮะเอาล่ะสองคนนี้เดี๋ยวถามถึงแรงบันดาลใจหน่อยแล้วกันอันนี้แต่งกันเองหมดเลยมีแรงบันดาลใจยังไงฮะอันนี้เป็นยังไงครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนธีมใหม่ของมิรินดาค่ะ ก็เป็นกล้วยกับส้มอย่างที่เห็นอะไรเงี้ยตามร่างกายของเรานะคะ
คือแบบว่าทำไมต้องห่อริ้นด้วยก็มารู้แล้วครับ
พูดไม่ชัด
ก็อย่างที่เห็นนะนี่ก็คือการ mix ที่ลงตัวนั่นเอง
ครับ
อีกคนนึงอ่ะ
น้องแบงค์ล่ะครับเป็นไงบ้างครับทำไมถึงเลือกชุดนี้ครับ
ก็สีส้มอะค่ะสีเสื้อ ให้ผ้ามา
อ๋อ
ก็เลยเอาเข็มกลัดมาติดกับส้ม
สุดยอด
เราจะบอกว่าตอนนี้เราตัดสินไม่ได้เลยจริงๆให้เต้นดีกว่า
ให้เต้นกันก่อน ให้เต้นเรียกคะแนนกัน
ให้เต้นเรียกคะแนนดีกว่ามา
อยากดูเพื่อนเต้นไหม
Music มา
I go by the name of CL of 21. It's been a long time coming, but we here now. And we about to set the roof on fire, baby. Uh-oh. You better get yours, 'cause I'm getting mine. To anyone. You better ring the alarm. We're 21.
เรียกว่าเต้นกันเอวขาดไปเลยนะ
เต้นกันจนเอวขาดครึ่งเลยฮะเดี๋ยวเราต้องตัดสินกันแล้วฮะถึงเวลาแล้วฮะตัดสินจากคนดูนะฮะคนแรกนะฮะน้องมวยเอ้าขอเสียงหน่อยเลย
ก็เยอะ
ล้นหลามล้นหลาม
ตอนนี้ประหลอดขึ้นไปถึงที่ 90 เดซิเบลเอาละฮะ
คนต่อไปครับ
คนต่อไปครับ
นะครับเอาขอเสียงให้น้องแบงค์หน่อยครับ
โอ้โหประหลอดโอ้โหนี่ตัดสินยากมากทีมงานเข้าดู
เดี๋ยวให้ทีมงานตัดสิน
โอ้โหฮะแค่ 89 แพ้ไป1เดซิเบลแล้วนะครับโอ้โหเอาละน้องโมเอชนะขอเสียงหน่อยผู้ชนะรับไปเลยนะฮะมิลิน่าเอาไปส่งชาติที่บ้านนะครับ
ทั้งกล้วยและส้ม
งามมาก
คนแพ้ไม่ต้องเสียใจครับพี่ฟุ๊กเรามีเสื้อให้นะ
ที่สองไม่ต้องเสียใจเรามีเสื้อ
ที่สอง
มิลิน่า Orange Banana เอาไปสนุกซ่าที่บ้าน
เอาไปใส่งานที่บ้านให้สบายใจ
ขอบคุณน้องสองคนมากนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาขอเสียงให้สองสาวหน่อยเลย
สุดยอดจริงๆถือว่าเป็นอย่างนี้กล้าแสดงออกมาก
สุดยอดเลยนะเราไปหลายโรงเรียนนี่เด็กเรียนสาวๆนี่สวยทุกคนเลยนะ
ใช่
สุดยอดมากเลยเอาละช่วงหน้ามีอะไรครับ
ครับผมความสนุกนะฮะยังไม่หมดแค่นี้ตอนนี้นะเราไปมันกันต่อเลยครับกับช่วง More Safety Rider ครับ
ไปครับ
More Safety Rider ขับขี่ปลอดภัยกับน้องๆนานาชาติร่วมฤดี สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สีใหม่ แสบ สนุกมัน รู้กัน
เอาละครับและนี่ก็คือช่วง More Safety Rider นะครับวันนี้เราจะมาหาน้องขับขี่ปลอดภัยกันครับ
แน่นอนครับกติกาเป็นไงครับพี่แบงค์
กติกามีอยู่ว่าน้องสองคนนี้นะครับจะขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ Honda Scoopy i นี่นะครับแล้วทำตามกฎจราจรที่พี่ปุ๊กถืออยู่เนี่ยนะครับ
ป้ายเหล่านี้นะครับ
ใช่ครับแล้วถ้าเกิดทำถูกต้องตามกฎจราจรนะครับเป็น Safety Rider ของเราไปเลย
เอาละฮะก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นนะฮะแข่งขันกันนะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันนิดหนึ่งนะฮะเอาทีละคนนะครับชื่อกับเกรดครับ
ผมชื่ออากิครับอยู่เกรด11ครับ
ไม่หมายถึงเกรดอะไรได้เกรดเท่าไหร่เกรด4ไหมไม่ใช่อากิอะต่อไป
พิงพิงค่ะ
พิงพิง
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 เกรด10ค่ะ
เกรด10เหมือนกันครับอ่ะต่อมาครับเอา background ครับ
เชิญหน้าครับ
ยังไม่ทันเล่นเกมก็ชู background แล้วเอาชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟรมครับเกรด10ครับ
เกรด10เหมือนกันนะครับพร้อมนะครับดูไม่พร้อมเลยพร้อมครับพร้อมครับเอาละแต่ไงไม่รู้อ่ะเราต้องไปแล้วล่ะ
โอเค
เอางั้นเปิดไฟใส่หมวกนะฮะไปนะครับเริ่มปฏิบัติการ Safety Rider ไปนะครับ
โอเคครับมาครับ background ครับขับครับที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนะครับโอ้นี่ครับนี่เริ่มเก่งลมตีหน้าอยู่ลมตีหน้าอยู่เริ่มเก่งนะครับอันนี้เร็วเร็วขึ้นนะครับ 40 กิโลเมตรครับโอ้มีกระต่ายป่าด้วยครับ ผ่านนะครับไปแรกมาครับ
อย่ารอจะแล้วนะครับหักขวาครับ
หักขวา
ซ้ายครับซ้ายซ้ายหักซ้ายครับ
โอ้
หักซ้ายต่อครับ
พระเจ้าโอ้ย
ขวาแล้ว
โอ้ยโอ้ยฟึบ
ฟึบ
เป็นป้ายผู้หญิงและเด็กครับคืออะไรครับ
โรงเรียนนะฮะ
ป้ายโรงเรียนครับ
โรงเรียนนะ
ป้ายโรงเรียนครับ
ขับรถเร็วเท่าเดิมครับ
อ้าว ได้ยังไงครับอย่างนี้
คุณตำรวจมาโอ้โห มีวอมีวอ
ป้ายมีเด็กข้ามถนนอย่างนี้ทำไมไม่ชะลอรถครับเอาลงมาเลยครับ
ลงมาเลย
ผิดกฎครับ
ครับ
ลงมาเลยครับทั้งคู่เลยฮะต้องโดนทำโทษนะฮะอย่างนี้
ครับ
ยังไงดีครับ
ง่ายๆเลยนะฮะต้องถอดแว่นแล้วนะฮะ5
6 7 8 1 1 น้องพิงพิงน้องพิงพิงบอกทำไม่ได้นะครับงอตัวแทนอย่างเดียวเลยค่ะ
นี่คือขึ้นรถต่อเลย
ขึ้นรถเดินทางต่อกันดีกว่าครับ มาครับน้องเฟรมหรือ background รอนานนะครับไปที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แม่ครับ
ไปจราจรมาแล้วครับ
ขึ้นเนินครับ
ขึ้นเลยครับลงเลยต้องหายแล้ว
เลยครับเลยครับ
ระวังเลยโอ้ต้นไม้เอียงครับเอียงโอ้น้องเฟรมทำหน้าที่
มันชันมากเลย
background ดีมากครับโอ้เก่งมากครับโอ้ รถคันนี้ครับไปไปไป
โอ้
นี่น้องมาทำอะไรนะ
ขอไปด้วย
อุ้ยมีคนสวยมาขอไปด้วยอย่างเงี้ยให้ไปไหม
ไม่ได้
ไม่ให้เอางี้ดีกว่า
พอบอกไม่ให้น้องก็
ดีใจเขาไม่อยู่อะไรอย่างงี้ทีนี้ถามก่อนดีว่าทำไมถึงไม่ให้อ่ะ
มีคนนั่งอยู่แล้วครับ
ซ้อนสองไม่ได้
ซ้อนสามไม่ได้
อ่า
โอ้ยนี่
อันนี้เลยรางวัล
Safety Rider เก่งจริงๆเอาครับเชิญหน้าเชิญหน้าหน่อยเชิญครับเชิญลงครับน้องเต็มเชิญครับ
มาตรงกลางเลยครับ
มารวมกันมารวมกันตรงกลาง
แหมสนุกสนานมากนะฮะยังไงนะฮะเราต้องขับรถปลอดภัยนะครับเปิดไฟใส่หมวกแถมขับไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็พักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาพบกับคอนเสิร์ตสุดมันจากวายแล้วครับ
ม.แก๊งมันทุกมอ